อันนี้เป็นแป้งดิบนะคะ
แล้ว
ห่อไส้เรียบร้อยละ เดี๋ยวทอดเสร็จมันก็จะพอง
ยังไม่ได้ทอดนะครับอันนี้ตัวที่ปั้นเสร็จแล้วครับ
ใจครับ
ตัวที่ลงกระทะก็คือ
นี่ครับลงเลยเนาะ แป้งมากไม่ได้นะแบนนะ
อ๋อแบนใช่ไหม
กระทุ้งแค่ให้มันพองๆนะ
อ๋อมันก็จะพองขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะเดี๋ยวมันก็พองขึ้น
ก็จะพองประมาณหนึ่งเท่าตัวครับ
ประมาณเท่าตัวค่ะพี่
กว่า
อยู่ที่เราปั้น
กว่าจะปั้นปั้นได้เนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ตัวนี้ไม่มีไส้นะพี่นะ
อ๋อไม่มีไส้เนาะ
จ้ะ
มันจะกรอบนอกนุ่มๆด้านในใช่ไหมครับ
ค่ะนุ่มๆหนึบๆมันจะมันจะหนึบๆมันหน่อย
ครับ ครับผม
ลูกยี่สิบบาท
ระวังน้ำมันนะพี่นะ จะร้อนนิดนึง แล้วมันพองขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะใหญ่
โอ้โห สวยเนาะ
ค่ะ
กลิ่นก็จะพองขึ้นเรื่อยๆ
ช้าๆตอนตอนกระทุ้งมันนี่แหละ
ร้านนี้ก็ใจเย็น
ไม่รีบเนาะ
ไม่รีบครับลูกค้าส่วนมากจะเข้าใจ
ค่ะ ของทอดใจร้อนไม่ได้นะพี่นะ
ลูกค้ามาก็
ครับ
รอเนี่ย ถ้าคนไม่รอก็สั่งไว้เดี๋ยวมาเอาไปที่ร้านแป๊บนึง นี่ครับเดี๋ยวรอตังทอนสักครู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ทอนเจ็ดสิบบาทครับ อันนี้เรียกขนมลูกตุยบางคนเขาเข้าใจเป็นเลือกเขาก็เรียกไข่หงส์นะครับ
อ๋อบางคนก็เรียกไข่หงส์
จ้ะ ไข่หงส์ครับ
อันนี้คือ
ขนมลูกตุยครับ
ขนมลูกตุยเนาะอ๋อ
ค่ะไส้มันจะออกหวานหวาน
อ๋อ
ครับ ถ้าถ้าไข่เหี้ยนี่จะเคลือบน้ำตาล
ถ้าไข่เฮียใช่ไหมเคลือบน้ำตาลนะ
ใช่ใช่ไข่เหี้ยจะเคี่ยวเคลือบน้ำตาล
อ๋อครับ
ครับ ตัวนี้เขาเรียกไข่อ่าซาลาเปาทอด
อันนี้ไส้ไก่นะครับ กะหรี่ปั๊บมันเนี่ย ไข่นกครับ ทอดเสร็จใหม่ๆเนี่ยครับลูกใหญ่ โอ้สีเหลือง ต้องพักก่อนใช่ไหมครับ พักไว้ก่อน
ใช่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอให้หยาดน้ำมัน
ครับผม
ใส่ได้เลยไม่เป็นไรค่ะ
โอ้สวย สุดยอดจริง อ้าวครับผม โอเคครับ
ดีเจ้า
สวัสดีครับไม่ทำเพิ่มแล้วครับทำตั้งแต่แฟนจะตื่นมาตอนตีสี่นั่ง
ไม่ทำเพิ่มแล้ว อ๋อ